หางอะไรเอ่ย กระดุกกระดิกอยู่แถวนี้ มีใครสนใจพวงกุญแจไหมเอ่ย ความสุขเขาล่ะ เจ้าโอสติน เจ้านายใหญ่ เจ้านายใหญ่ของบ้านนี้ แบบประมาณว่ามีความสุขเสียเหลือเกิน ขอแค่ได้ใกล้ ได้เข้ามานั่งใกล้ๆ หรือว่าได้เข้ามานอนตัก หรือว่าได้เข้ามาสัมผัสตัวเฮา ก็จะเป็น เขาเอิ้นหยังล่ะ เป็นสื่อรัก หรือว่าเป็นสื่อความผูกพันระหว่างคนเลี้ยงกับสัตว์เลี้ยงประมาณนี้เนาะ อาจจะเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่สื่อให้เฮาได้ ให้เฮาระหว่างตัวเฮาเองคนเลี้ยงกับสัตว์เลี้ยงเฮาได้มีความผูกพันกัน หรือว่าเป็นอิหยังที่ว่าอยากให้แมวรักแมวหลงเป็น ต้องเอาใจใส่เขาแบบใด หรือว่าต้องพิถีพิถันขนาดใดอิหยังประมาณนี้ บ่ถึงขนาดนั้น เพียงแค่เฮาแสดงความฮักหรือว่าสิ่งที่เขาต้องการ แมวนี่จะเป็นอิหยังที่ต้องการอิสระมากๆ บ่ได้ไปบังคับ หรือว่าบ่ได้ไป สิ่งที่เขาต้องการ เขาจะแสดงให้เฮาเห็นเลยว่า ณ ขณะนั้นเขาต้องการอิหยัง เขาต้องการให้เฮาลูบหัว หรือว่าเขาต้องการให้เฮาได้สัมผัสร่างกายเขาหรือเปล่า อิหยังประมาณนี้ เขาจะแสดงให้เฮาเห็น หรือว่าการส่งเสียงร้อง หรือว่าการสบตา สบตาเฮาแบบเป็นมิตร หรือว่าสบตาเฮาแบบบ่เป็นมิตรประมาณเนี่ย มันสามารถสื่อได้แล้ว คนที่เลี้ยงหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดสัตว์เลี้ยงของเจ้าของน่ะ จะรู้ดีว่าสิ่งที่เขาต้องการ ณ ขณะนั้นคือหยัง การสัมผัสตาหรือว่าการที่ไปจ้องตาเขาคักๆ เนี่ย ก็บ่แม่นอีกแหละ หรือว่าการจะเล่นนำเขา หรือว่าจะเป็นแบบ คือให้เวลาเขาแหน่ หรือว่าให้มีความรู้สึกว่าเขามาอยู่ใกล้ๆ แล้วเขาต้องการอิหยังสักอย่างหนึ่ง หรือว่าเขาอาจจะหิว หรือว่าอาจจะห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ก็สำคัญนะ ห้องน้ำที่อยู่ในบ้านเนาะ ห้องน้ำสำหรับแมวก็จะเป็นพวกทรายเนาะ ทรายที่เฮาใช้สำหรับ บางชนิดหรือว่าบางอย่างเนี่ยก็บ่ถูกกับน้อง อันนี้ก็มีเป็นปัญหาได้คือกัน ต้องเบิ่งว่าทรายที่เฮาซื้อมาน่ะ ที่เอามาใช้ในห้องน้ำน้องเนี่ย มันโอเคบ่ หรือว่ามันจะเฮ็ดให้บางเทื่อเนี่ย ถ้าเขาบ่ถูกอะ หรือว่าเขาแพ้ หรือว่าเขาหยังเนี่ย เขาจะบ่เข้าห้องน้ำให้เฮาเลยก็ว่าได้ ก็คือได้ออกไปข้างนอก แต่ช่วงหน้าหนาวเนี่ยคือน้องจะใช้ห้องน้ำในบ้านซะมากกว่า บ่ออกไปข้างนอก ก็เป็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เฮาคิดว่าให้ความผูกพันเขา หรือว่าสิ่งที่เฮาแสดงออกมา เขาสามารถสื่อได้ว่าเฮาให้ความผูกพัน หรือว่าเฮาให้ความรักเขาแบบเต็มที่บ่ หรือว่ารักแบบไหน อิหยังประมาณนี้เนาะ ทาสแมวทุกคนน่าจะรู้ถึงความผูกพันเหล่านี้